กาสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์สุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือมาฮอดบ้านบ่าวเอื้อแล้วจ้าแต่ก็มาแวะ เบิ่งดอกไม้เพิ่นพี่น้องงามแฮงหลายสีคัก ดอกหอนไก่จ้าอยู่ที่หน้าบ้านเนาะ ซึ่งตอนนั้นเฮาเหยียบตายไปละสี่กก <laughs> มือตอนรับปีใหม่อยู่ที่บ้านบ่าวเอื้อเนาะมื้อวันที่หนึ่งเออเฮาเหยียบตายไปละสี่กกจ้าเนาะ มีลายสีแฮงพี่น้องเอ้ยดอกหอนไก่น่ะก็งามจะงามงามบ่แม่นว่าวเด้อพี่น้อง นี่ก็หนึ่งสีเนาะเนี่ย เนาะ นี่ก็หนึ่งสีน่ะมีเจ้าดอกงามๆเนาะ เช้านี้ก็มาฮอดพี่ละจ้าเรื่องของเรื่องก็คือเพิ่นสิไปขายผักขายฟักว่าซั่นขายผักพี่น้องจ๋า จะได้ก็ฝากอุดหนุนผักบ่าวเอื้อนี่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือเพิ่นเก็บเพิ่นว่าสิเก็บผักให้มันได้สามสิบมัด เออผักกาดดอกแล้วก็มักถั่วอีกให้มันได้จักสิบกว่ามัดเนาะ เพิ่นสิไปรอขายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่น ผักเพิ่นกำลัง พอดีขายเพิ่นก็เลยว่าเออมื้อนี้ตัด เลาะขายซะก่อนอืม ป้าก็เลยว่ามาซอยมัดเนาะอะไรยังไงสักเล็กหน่อยบ่ลวงบ่หลายก็ได้ซอยเออ ได้ เนาะเช้านี้ก็คือว่าลมแฮงคักพี่น้องเอ้ยลม พลลมโพลมคักลมแน่ลม อุ่นอุ่นเนาะ เฮาก็เลยว่า จะได้กะยาเนาะ เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนฝาก ดูแลรักษาสุขภาพเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอากาศก็เปลี่ยนดูแฮงเมื่อวานนี่เป็นสิฮ้อนๆมื้อนี้ผัดหนาวอีกแล้วจังได๋ก็รักษาสุขภาพกันในเด้อเบิดสู่ผู้สุคนด้วยความห่วงใยจากซ่องบ่าวอาซ่องน้อยๆจังได๋ก็ฝากเบิ่งแยงสุขภาพนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ใส่ซะก่อนพี่น้องก่อนสิไปเบิ่งผักเนาะ นี่ก็เริ่มสวยแล้วพี่น้องเอ้ยกลับไป มัดผักซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง สวยเลยนะเฮ้ย มาเด้อพี่น้องเด้ออยากขายก็อยากขายสนใจสร้างซื้อกันเข้ามาได้พี่น้อง
รอ
พักเต็มอัญญะอยู่พี่น้อง
ค่ะสบายดีพี่น้อง มื้อนี้เราว่าสิเก็บหน่อยๆมันหลายเองมัน
แต่
คือจะให้บอกอาจคนละ
จุ่ม
จุ่มให้มันอันนี้พี่น้องคือแบบ มันลมและอย่ามันเหี่ยว
อย่ามันเหี่ยวเนาะ
อันนี้บ้านหน้ามันเก็บ เก็บมาถูมาเพิ่ม
มัดสิบบาทพี่น้องโอ้ยใหญ่เฮาบ้านเฮาเมืองคอยไปซื้อกันแล้วแต่เด้อ มันบักใหญ่
กินบ่เฮ้ย ลวกบ่ นี่จะมากรอบบ่
โอ้ย จะมาก่อนอยู่แล้วบ่เฮ้ยบ่ไว้ขาย
หึ
ไว้ขาย
โอ้ในสวนกันยังมี
อีกแล้วบอก
เออ
มันยังบ่แหละ
อันนั้นก็
มามาลวกมาหนึ่ง ลวกหน่อยหนึ่ง
หรอ
จ้า
หาให้ก่อน เราจะกินลำสวย
อีกแล้วเหรอลำเสือก็ไว้ขายเสีย
ๆไม่
เราก็ต้องกินลามขี้เงื่อนขี้เงื่อนนะ
ไม่ค่ะ เราอยากกินเนาะอันไหนสวยๆเราก็เลือกกินเนาะ ไม่ใช่ว่าเรากินไม่เลือกนะเราเลือกกิน
เช้านี้ก็ล่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเปิดหัวล่มมาแต่เช้าจ้ามือนี้นะ
เย่
ลมแตกแสดเลยนะวันนี้
เอามือพอปะ
เอาลูกของลูก ใส่หมวกกันแพทอันนี้ก็หน่อย
ลวกไปเปื่อยเด้อ ฉันเห็นเจ็บแขว
อีกเลย ตัวไปทอน
ฉันกระท้อนมาเบิดเลยดิ
ซี่แล้วเว้ย
ฉันดึงอยู่ก็เจ็บเหรอวะ
หนึ่งเนาะก็จะขนาด
ไม่
หนึ่งแบบจะมันว่าง
หนึ่งใส่ป่าบ่หนึ่งใส่กุ้งเนาะ
หนึ่งสิบกุ้ง
อุ้ย
หนึ่งเบิดนี่โลนะเนาะมาต้มเบิดอันตะวาบริสอบบริยังตะวา
รอ มันสวยแล้ว
สิได้ดอกมันดิ
ฮะ
สิได้ดอกมันดิ
เอาอีห่านี่ ต้นงามๆนะนี่นี่พี่น้องนี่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 อันนี้คือแหนงด้วยนี่ นี่ เป็นตาแสบหาย
อยากขายจะอยากขายพี่น้องซื้อซอยมาเอื้อนนะเพิ่นขี้ข้านไปเลาะอยู่นี่นาน
ค่ะ
ติ้งแต้งมาแน่พี่น้องเลย
เฮ้อ โอ้ผักกาดคันซีนะเฮ้ย เออเออเออ
ตามมากอกมาหาพี่น้อง
จะเอามาเกาะมากเลย ไม่ใช่เลยถูกเอง
อืม
อันหนึ่งเด้อ อยู่ในเฮือน
เก็บผักขาย
เก็บผักขาย โดยไปกันด้วยพี่น้อง จุ่มโนดอันนั้นนะ
จุ่มเนาะ
อ้าวไม่กิน
จุ่มกับพี่น้องยันพักเพิ่นเหี่ยวเนาะเพราะว่าเพิ่นสิไปเลาะ เพิ่นสิไปเลาะขายแถวบ้านนี่เลยพี่น้องเพราะว่าใกล้บุญบ้านเพิ่นวันที่สิบแปดนะวันที่สิบเจ็ดทางก็สิได้มาเตรียมอะไรยังไงก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ว่าอุดอวกันอยู่ดีอีกแล้วพี่น้องเพราะว่าอะไร
มะกอกสวยๆพี่น้อง เนาะ หักมะกอกนี่ก็สิบริขายแล้วพี่น้อง
ขายจ้า
เดี๋ยวสิให้บ่อาจ ปาดทางในให้เบิ่งว่ามะกอกตัวนี้เนี่ยเป็นมะกอกสีเหลืองทองเนาะ
ทองจ้ะ
แม่นแล้ว
ถ้าเป็นบุญเป็นงานแหละพี่น้องเออมันต้องได้เตรียมเนิ่นๆจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดแล้วก็สิอุ่นอัวกันอยู่นี่แหละ ได้
มีวันที่สิบ สิบห้าไม่ใช่เหรอสบายดีเด้อทุกคน
อะไร
วันที่สิบห้า
วันนี้สิบห้าจ้ะยังอีกสองวันแล้วก็ได้เตรียมแล้ว
สิบเจ็ดก็อึ๊กกระตึกดึงดึงร้องเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิขายมะกอกนี่พี่น้อง
อืม ขายอีกแล้วเฮ้ย
อืม สังเกตเบิ่งพี่น้อง เนื้อมะ
มัดนี่พิเศษ
เนื้อ เนื้อมะกอก
นี่แหละ
หลายสูตร
มันจะบ่เละพี่น้อง มันจะเป็นสีเหลืองทอง พี่น้องสังเกตเบิ่งเห็นบ่ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนเห็นไหม
สำหรับฟังไพ่นะไพ่ยังไงก็ติดต่อมาได้ครับฝากค่ะได้นะจ๊ะ
หรอ
ตีคือโซ่ <laughs> แต่มามาลาดอายุเข้มาลาดได้พี่น้องเด้อ
นี่ มะกอกงามๆพี่น้อง เนื้อบ่เละ เนื้อสีทอง เออ เห็นไหม ปาดออกมา ฉ่ำเลย
คุณละพี่น้องเอ้ยสิ้นดงสิ้นเดือนคุณละจะไป
หนู นี่แหละกะสิ สิให้ สิให้บ่อาจเฮ็ดแจ่วมะกอกนี่แหละกินกับผัก
อืม
เนาะ
นะจ๊ะ
จ้ะ
แสบคือยังนี่พี่น้องเอ้ย
อืม นั่นเฮ้ย อันนี้เบิ่งนี่เธอเนี่ยก็บ่เคยเห็นดอก
บอตั้งแต่นี้
เอาแยกออก นี่ค่ะ
เออ นอนเนื้อมันโบเละเนาะ
ไม่เละค่ะ
หรือว่ามันยังไม่อันเน่า
ไม่ค่ะ
เป็นอย่างนี้เลย
ถึงจะเน่าจะเปื่อยก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
อืม
เออเนาะมันเป็นตะเก็บใส่ตู้ไว้ได้ขนาดนั้น
ถึงบอกไงว่ามะกอกแซ่บ
ตะเก็บใส่ตู้ไว้กินแรกเด้อขนาดนั้นนะเด้อ
ก็เก็บลายอยู่นะ
อันไหน
มะกอกนะก็ก็ลายอยู่
ลายอยู่
ลายกว่าปีก่อน
อืม
ปีก่อนยังมาเก็บในเดียว ปีนี้เก็บไว้จนสิเต็มตู้
เอาคือแล้ว
อัน
อันยามันเหี่ยวเฮ้ย
ยามันแห้วเฮ้ยเพื่อตากลม
เนี่ยนี่เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มยุบลงแล้วนี่
มันไม่เก็บตอนเช้า มันลม
แต่มันล้มนั่นแหละจังหวะมันลามซื้อ
โอ้ยเพลงไหนก็ได้เนาะเฮ้ย
บ่เป็นหยังดอกเว้าดังอยู่
เออ เนาะพี่น้องเอ้ยยามเช้าๆเนี่ยจังสิแหละพี่น้องตื่นเช้ามานะเขาก็ได้เงินโลดถ้าคนขยันนะ
อืม คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก
อยู่ที่คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบากเนาะ
คนขี้เกียจ
อยู่ที่ไหนก็สบายจ้ะ
สบายตื่นมาก็
เนาะ
เนาะ
เลาะเลยคือข่อยดีแล้ว
กินข้าวกินน้ำอยู่นี่เลยพี่น้องกินอ้อมหอยเหมือนนี้
กินข้าวเลยเลย
อ๋อ
จะกินกล้วยค่ะ
ใหญ่ขนาดเลยบ่เอ้ย
เขาชิแล้วแล้วเท้าเขาชิแล้วแล้วเท้า
มีแต่มัดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสิบบาทห้าสิบใส่ได้สับดีนะมีแต่มัดใหญ่แล้วก็ลำบกกินนะ
แหน่งนะเฮ้ยนี่นะ
แหน่งรอ
อืมไม่ใช่ต้นนะ
ต้นมันระเบิดแล้ว
ต้นมันเบิดแล้ว
เออ
ต้นนะมันเบิดวังสองสามมือหลังที่มันล็อตสุดท้าย อันนี้คือแหน่งจ้าทุกคนแหน่งกระซ้ำกับกระต้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในสวรรค์นะบริต้นใหญ่สำนี้
บอบอบ่มีดอกต้นใหญ่สมีนะพี่น้องไปห้าลอกมึงโลดแถวตลาดนั่น
จัง เพราะว่าเขาเจ้าบริบ่งคือเฮา
เอาว่านเอา
เขาหว่านเอาโลดเด้อ
เขาว่าอะไรเข้ามาอันนะบอก
เออเขาหว่านแล้วเขาอันนี้โลดเขาเก็บมาขายโลดเฮาผัดว่ามาบ่งกันเนาะกินมาได้เฮ้ย
มีแต่กกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
คันบ่บ่งปะคือว่าโอ้ต้นน้อยกระยอกกระแยะแต่บ่เป็นตาข่าย เห็นบ่อันในนานตัวเองจงไว้นะ อืมบ่ได้คืนบ่ได้งาม ต้นน้อยๆต้นน้อยๆเหี่ยวๆ
น้ำเก้า อืม
อืม แล้วมันบ่เป็นตาข่ายคือว่า เราเคยพอของใหญ่
อืม ได้
เจ๊มาเอาอันน้อยๆนี่มันก็บ่เป็นตาข่ายเลยเนาะ
มันได้จักมัดหรือบ่นี่ เช้าผูกจักบ่ฮอดบ่
ว่า
กลัวเลยเฮ้ย
เนาะ
สามสิบขึ้นแล้วนะ
สาวสามสิบโอ้ยอันนี้ก็ อะไรมาหมอนาแล้วอึ้งตึ้งอึ้งตึ้งอยู่ เนาะเพลงเนี่ยคือว่าอยากดังขึ้นดังขึ้นอยู่เด้อพ่อบ้าน
จัง
เป็นไดเนาะ
ไปรอขายทางใดเด้ขึ้นบ้านบ่อาจจะได้ขายอยู่บ่
ไอ้ฮอตมือฮอตวันเลย เฮ้ยหากะแหละบุญบ้าน
ทางใดก็
ฝากใส่
เรียกบุญบ้านแล้วเขาบ่กินบ่
มาจากไหนหุยมันก็สิยังเรือยังรอแต่วะ
บ่เออ
เดี๋ยวเขากินเบิร์ดแต่มือบุญบ่
อืมกินเบิดแต่มือ
บักจะลายมือ
ตั้งแต่วันที่สี่
วันที่สิบ
วันนี้ก็สิบหาแล้วเฮ้ย
สิบห้าห้ามือใด
อืมหามือแล้ว
สิบห้าหรือสิบสี่มันนี่สิบห้าเนาะ
สิบหาเบิดมือมื้อนี้
สิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือหาเงินซื้อเบียร์ได้พี่น้อง
หาเงินซื้อเสื้อคอขาดจ้า
จะได้หือเนาะ ต้องเลี้ยงหมูได้เออบุญบ้านหมูหมูยังเลี้ยง
เออ อืม
บุญบ้านตัวเองบ่เลี้ยงนี่ตายได้
ถ้ามาเป็นบุญเป็นงานเลยพี่น้องเอ้ยขุดขอดมาซ้ายอยู่สิได้กระได
จกผมอย่างเดียว
ไปเฮ้ย
โจ๊กอย่างเดียวพี่น้อง
ไปนั่ง
นี่เฮ้ย
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้าน ใกล้จะมืดแล้วเว้ย
เมื่อบ้าน
เมื่อบ้านเนาะ
ที่ฮอดมือละ
ถ้าเราเป็นบุญเป็นงานเนี่ยนะเบิดลายพี่น้องเขาพังลาวนี่เท่ามัน เนาะประเภทนี้ก็เป็นข้าวปาดที่ไทย
อืม
มันต้องมีทุกหลังคาเรือนนะจ๊ะข้าวปุ้นนี่เป็นลักพี่น้อง
คุณนี่ต้องเอามาตัดสี
ตั้งได้กะอืม รักเลยตัวนั้นนะเงินได้กับข้าวปุ้นเงินได้กับข้าวปุ้น
อืม
ได้
บอก แนวอื่นได้เสย
แนวอื่นนะรองจ้า
ลองเหรอ
ใช่แล้ว
ฉันว่าหลักอยู่นะ
เบียร์เว้ย
อืม
กะอยากเบียร์กับข้าวปุ้นนี่มันกะอยากซูซีอยู่ได้เฮ้ย
เติบอยู่ได้เฮ้ยตัวนั้นนะอืมมันคือสอดแจ้ง
เติบ มันคือสอดแจงเลยให้กันนักก็ข้าวปุ้นเนาะ
อุ้ยนะ ไอตัวเบียร์นี่ พี่น้องเอ้ย ไปได้ก็อย่าลืมซื้อผักซอยก่อนเดี๋ยวพี่น้อง
เออ
หาเงินซื้อเบียร์
อันนั้นซื้อเบียร์
สองสามล่าง
อ๋อ จะคนก็ซื้อมาที่บอก
แม่น
อ่า
เขาเอื่อยนี่
เหรอ
จ้าเขาจะหุบเครื่องของเขาลงมาเขาเห็น
จักแล้วบทมูบางทีกับเสียคำไปแล้วเรื่องจะกินบท
ลาวว่าสิลง ทางเบิง อีเฮ้ยมันคือเหลือ
แล้วก็กินข้าวหมอ
เอาล่างค่ะ
กินข้าวหมอลูก
โอ้ย หลายจังเลย
มันหลายเลยมัน้กินจนเลย
โอ ไปเก็บมามันพอมัดลงเป็นอะไรซะ
บอลเนี่ยก็ยายใช่
อืม
เราย้ายมากินซะ
อืม
แกงขม โอ้ยอันนี้โคตรนะ
ใช้ประคมด่างนี้ประคม
ซิม ซิมดู ซิมดูมาทวน ลากก่อน
ล่างสักวัน
แน่
กูได้โทรข่าว โคตรโพจังหวัดตะบปิดสัญญาณเน็ตเด้อ
จาก เอาเป็นสัญญาณเน็ตแล้วกับผม
ลากก็บอกเฮียอันนั้นเปิดเพลงนะเว้ย
อืมแล้วเปิดเพลงเลย เบิ้งพี่น้องสินับให้เบิ้ง
อ่ะผมดูจักมัดจักแมงในสายสายเอาออกที่อันนั้นไปให้เป็ดกันตัวสวย
นั่นแหละ
เออที่ทำให้สายต้องอย่างมันบอก
ทุกอย่างใหญ่ค่ะเด้อ
กระต่างด้วยสาย
นี่
เออเอามา
ใช้ตัวบนจะโจ
ตูเขาจอ
ลืมเลย
เทิงบ่แม่นบ่นี่นี่นี่อยู่ในอันนี้ นี่นี่เบิ้งดู
เออซื้อเป็นชุบเป็นชุบมาไว้หรือเปล่า
นี่ จ้า นี่นี่ บ่มีบ่ นี่นี่
มันมีกระจอไหม
นี่นี่โอ้นี่นี่นี่ ขอโทษจ้ะ ถุงเก่าก็ไม่เป็นไรเนาะก็ถุงใส่ผักนี่แหละ
อืม
เพราะว่าอันตอนที่ไปอัน คายนั่นคือบริหารได้ให้ถุงใหญ่
อืม
มันแพง
อืม
ไม่เป็นไรมันจะหน่อยไปนะ
ใช่ ถ้าเสียรถสเลงไป
จ้าไปแล้ว
จักกระดาษจีตัวนี้ซ้ำเนี่ย
เด้อ
มันจะได้กี่มาถั่ว
สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เท่าไหร่
สอง
สองร้อย
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยสี่สิบบาท
มาถั่วเสร็จแล้วจ้าทุกคน
ถั่วสองร้อยสี่สิบบาทพี่น้อง
ได้เบียร์ครึ่งลัง
ได้เบียร์เพิ่มแล้ว
โอ้
ไอ้ก็ได้เบียร์เพิ่มแล้วสองร้อยสี่สิบ
อันตัวจุ่มแล้วนะมันบอก
จุ่มแล้ว
หนึ่ง สอง
โอ้ยลมหนึ่งอื่นๆอยู่พี่น้อง
สาม สี่ ห้ามัด
ห้ามาเฮ็ดถุงละห้าบอ
มันเต็มไปได้มันมัดง่าย
ห้าไม้กระเต็มถุงแล้วพี่น้องเอ้ย ปนว่าขายแพงกดโท
ปลาแพง
ก็แล้วเอ้ย
แพงก็คือเออ เบิกปลูกนี้
มันจะได้นะเฮ้ย
เบิกปลูกนี้เธอสิได้ เห็ดบาปปลูกนี้นะ
โอ้ย
อืม
งามเลยเราสิรู้ว่าก็สิลงไป
สอง
ใช่ใช่ไหม
จัดการแล้ว
จะลงไปห้องเพลงบอ
สาม
ป้าดลมนี่นะ
อันแรกก็จะมาฟังเสียงลมพี่น้องเอ้ย อุ่นอุ่นอยู่จ้าเบิ้ง ตะลูดแค่กล้องฉันนะบอก
วันนั้นแล้วฉันน่าจะเป็นงานหลอกใครคะ เนาะ ติ๊บจ้าพี่น้อง
สิบมัด
เอาเฮ้ยล่าง
ยิบยับยิบยับอยู่
ล่างจะเฮ้ยไว้กินซะ มาจากไหนเนาะจากสีเบิร์ดไว้เนาะ
อยู่โรงงาน
เนาะ
งาน
หนึ่ง
คลิปล่าท้าผีนะเก้าพันสามแล้ว
สาม
มันมือกับใครเด้อ
สี่ ห้าจ้า
ทำไมแถวโน้นไม่ทำสุสาน ให้เป็น กิจ จรักษ์เหรอ
เอามาใส่ถุงมาไปเลย
ขนาด
สุสานที่ได้
เสียงนะจ้า
เสียงหน้า
โอ้ยอันนั้น บอลไว้ยังเนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เก่งเรื่องน้ำชาเพิ่นก็บ่ได้เนาะเรื่องศึกษาเพิ่นก็บ่ได้ถือนี่นะบางคน
ผัวยายกาลินกี
บางคนเขาก็ถือจ้า
คือ
มีหาใช้
คือ
อัน
ใส่
ที่กระตุยนั่นเรียกเมื่อวานเนี่ย
ไหน
อันผมมาชื่อพางเองนะ
อืม
จอย
จอย
เออ เพิ่นว่านาชิเมนอยู่เพราะว่าเจ้าของเพิ่นเป็นเชีย
ว่า อืม
คนสารวัน
อืม
เพิ่นเก่ง
อืม
ทางอันศาสนา
เออ
เออมนต์นะนะ
เออ
อืมเพิ่นเก่งทางนั้น อีกอาจบางทียังบ่ไป
เหรอ
อืมเจ้าของ
แล้วฉันไปแต่ละเจอฉันก็เห็นแต่ละสีสีสักสีเหลืองแม่แม่
บ่หลายคนก็เห็น
เออแล้วคนเห็นเนาะ
หลายคนน่ะนั่งนั่งยันแทงอยู่ตั้งแต่ที่
อืม
อืม
เจ็ดละมาผมบอก
บางคนอัน
เขาคือบอกมา
เอ้า ข่อยก็สิฮู้นำลูกหลานเขา
เนาะ ป้ายห่างเลยนะครับบริปลาเด้อ
แล
มิจะมากเอาอย่างเดียว
แลอัน ร้านยายตุ๋ยนั่นนี่ลูกหลานแล้วนะว่านะว่า
อืม มาเมื่อวานนี้
เออแต่ว่าอันเห็นอันตาทำอัน มาขวดมาตูมนะ
อืม
อืมก็ไล่เขาเจ้าบ่แม่นบ่
อืม
เออแม่นไล่ ไปหยอก
อืม
ก็บ่ฮู้
อันนี้ก็บริเคนดอกจ้าเนาะ
อืม
ให้กลับไปมือมาค่ำเนี่ยพี่น้อง
เอ้าเขาเห็นเฉพาะแต่วันศิลเลย
เห็นแต่ของมาซิ
หมอ
ไปคอยส่วนบุญเหรอมั้งเนาะ
เนาะ
อืม
พอส่วนบุตรคือว่านั่นแหละ
อืมก็นะทำบุญให้เขา
จ้าเนาะ
อืมทำบุญให้เขาแค่นั้นแหละ
ทำบุญให้ข้าวแค่นั้น
สาม สี่ ห้ามา อลิโอและอลิโอเห็น
เออ เอาคนแต่ละวัดเอ้ย
อ๋อ
เออ
คนบ้านเอง
คนบ้านเอง
อย่าถามเราวะเฮ้ย
เขาถามกัน
เนอะ เออ เก้าเลยพี่น้องเอ้ย
สามมัดจ้าใครอยากได้
เก้ามา อืม
อยากอุดหนุนนะบ่แม่นว่าอยากได้เนาะ ติดต่อมาได้จ้า คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อคนละมัดคนละ สองมัดกับสิโลนะจ๊ะ
โอ้พอดีเลยเลย
ห้ามัด สามสิบ เอ้ย สามสิบเลยเนาะ
เออสามสิบเมตรพอดี
สามสิบมัด บักถั่วสิบสองมัด
พักสามสิบ
ผักกาด สามสิบมัด
เบาๆ
บาบา เนาะ
เป็นเงินเท่าไหร่
สามร้อยกับพอดีเป็นห้าร้อยสิบบาทพี่น้องจ๋าคันขายเบิร์ดนี่นะ
ก็สามร้อยไง
เบียร์ล่างหนึ่งพอดี
ห้าร้อยสี่สิบบาท
ได้เบียร์ล่างเลย
ได้เบียร์ลังหนึ่งจ้า
มันขายเยอะ
ล่างครึ่ง
คันขาย ลังครึ่ง เนาะ
ถ้าขายหมด
ถ้าขายหมดนะทุกคนเนาะ
อันนี้อันนี้ว่าทิ้งมาให้เขาย้าย
ถ้าไม่เอาไปเลยนะ
อันนี้ให้เขาย้ายเขาได้กินผู้เฒ่าเข้าบ้าน
อืม
แต่งแต่งผ้าขาวด้วยเฮ้ย
ขาดแล้วมั้งเฮ้ย เอาละพี่น้องเอิ้นมาฮอนอีกกับสปอเก็บภาพบรรยากาศอัน มัดพักนอกไว้เพียงซ้ำนี่ฝากติดตามคลิปหน้าจากทีมงานของพวกเราเนี่ยเด้อพี่น้องเด้
จ้า
อสบายดีพี่น้องไปแล้วจ้า
สบาย สบาย ขอก็มองอย่างมองกูไม่ได้เด้อฉันหลังหนา
ว่าอยู่กันยอเขาเจ้ายังบ่ทันเขาเจ้ายังบ่ทันได้ล้างหน้าอันนี้นะล้างแล้วเลยพี่น้องเอ้ย